เอาก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้นะคะ ขออนุญาตอัปเดตเรื่องสถานการณ์กองหลังของลิเวอร์พูลกันหน่อย แล้วก็ดีลที่เราต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง คือยุ้ยทำไปเมื่อสองตอนก่อนว่าเราคงไม่ได้กองหลังและกองหน้าในเร็ววันนี้ อุ้ยคอมเมนต์หลายคนส่งมาไม่จริงคุณยุ้ยเนี่ยคุณเดฟเขาบอกมาแล้วว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมาร์เกอีได้แล้ว แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะตอนนี้ tier หนึ่งยังไม่ได้ออกมานะ เท่าที่ยุ้ยตามเช็คมา ยุ้ยก็เลยไม่ได้มารายงานหรือว่ามาทำเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เพราะว่าหลักๆยุ้ยก็จะใช้ tier หนึ่งมากกว่านะคุณฟาบริโซโรมาโนนะหรือแม้กระทั่งอย่างคุณเจมส์เพียร์สคุณเดวิดออนสตีน แล้วก็สื่อต่างๆ คุณเบนแจคอบส์อะไรเงี้ยยุ้ยไปตามมาก็ยังไม่มีนะคะ แต่สื่อออนไลน์เล่นข่าวนี้กันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว เพราะว่าตาเดฟเองเนี่ยแกก็มีเครดิตที่น่าเชื่อถือได้อยู่เหมือนกันจำกันได้ไหมคะเรื่องดีลฟลอเรนเวียสเนี่ยเรื่องฟลอเรนเวียสมันออกมาตั้งแต่ประมาณสักช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วว่าเขาตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลสุดท้ายระหว่างสโมสรกว่าจะดีลกันจบ กว่าจะเปิดตัวก็ใช้เวลาปาไปเกือบสองเดือนเหมือนกันนะคะฉันใดก็ฉันนั้นยุ้ยถึงพูดว่าไม่ได้ในเร็ววันนี้หมายความว่าถ้าสัปดาห์สองสัปดาห์นี้เราคิดว่าเรื่องนี้จะจบยุ้ยพูดเลยว่าไม่จบบอกสาเหตุทุกคนไปแล้วว่ามีต้นทุนเดิมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องให้กับเชลซีบวกกับมีข่าวนำเสนอมาว่าตอนนี้เนี่ยได้ดีลคนใหม่มาแล้วก็คืออุสมันเดียวมองเด้ที่เคยทำข่าวเอาไว้และพูดชื่อนี้ไปเรียบร้อยแล้วนี่คือปราการหลังทีมชาติโกตดิวัวในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเขาบอกว่าใกล้บรรลุข้อตกลงแล้วนะคะมาเล่นให้กับคริสตัลพาเลซด้วยมูลค่า สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์นี่คือสูงที่สุดเป็นสถิติของสโมสรเลยคือเขาก็จำเป็นต้องเสริมทีมค่ะทุกคนเนื่องมาจากว่าอะไรอย่าลืมว่าคริสตัลพาเลซเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้แล้วได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกโอเคเราไม่รู้ว่าประเด็นเรื่องของสโมสรเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเจ้าของเดียวกันกับโอลิมปิกลียงแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะก็คือยังไงก็คงได้เล่นฟุตบอลยุโรปและการเสริมทัพก็ยังคงเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่ดีก็หลายคนก็แซวเอ๊ะแทนใครไหมนะอะไรยังไงแล้วก็ทำให้ยุ้ยสังเกตได้เหมือนกันว่าเออหลังๆเนี่ยในยุคนี้สังเกตไหมคะว่าลิเวอร์พูลไม่ค่อยซื้อนักเตะแอฟริกาสักเท่าไหร่นะบรรดานักเตะต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยตอนนี้หลักๆก็คือก็คือเหลือซาร่าคนเดียวแหละนะคะก็เป็นตัวหลักตัวสำคัญถ้าจำกันได้คือโอเคเมื่อก่อนเรามีทั้งมาเน่เรามีทั้งซาร่าใช่ไหมคะพอไปทีเนี่ยทีมมันก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของระบบเกมรุกนอกจากนั้นถามว่าเราซื้อมาทำไมเอ้าก็ตอนนั้นมันซื้อมาราคาดีค่ะเมื่อก่อนเนี่ยนักเตะแอฟริการาคาค่อนข้างดียังสามารถที่จะมองในแง่ผลผลประกอบการกำไรได้อยู่ตัดภาพมากลับมาที่เรื่องจะคุยวันนี้กันหน่อยค่ะพูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะคนหนึ่งที่โอ้โหยุ้ยพูดแล้วเดี๋ยวคนก็หาว่าให้เครดิตเยอะเหลือเกินนั่นคือคุณเอียนเกรแฮมค่ะโอ้โหหลายคนบอกนี่แหละคนวางสถิติคนวางข้อมูลนะคะก็ทำนำเสนอเรื่องตอนแกไปแล้วแต่ทีเนี้ยสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งค่ะหลายครั้งที่ข้อมูลมีความสำคัญและจำเป็นในการวิเคราะห์แต่วันนี้จะรวบรวมประเด็นเรื่องของคุณเอียนเกรแฮมว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่พี่แกทำแล้วไม่สำเร็จบ้างซึ่งความไม่สำเร็จนี้มันเกิดขึ้นด้วยหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการดื้อดึงของทางบอร์ดบริหารการดื้อดึงของโค้ชเองหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจ ที่คิดว่าดูข้อมูลมาทุกอย่างแล้วก็ยังมีความผิดพลาดได้อยู่ดี เพราะมันมีอีกหลายปัจจัยที่เกิดขึ้น ไม่ได้เพียงแค่ข้อมูลหรือว่า Data Analysis อย่างเดียว รวบรวมประเด็นนี้มาให้สำหรับคุณเอียนเกรแฮมนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างค่ะ ทวนกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าณวันนี้เนี่ยฟุตบอลสมัยใหม่เราไม่ได้เคลื่อนด้วยหัวใจอย่างเดียวค่ะ เพราะเบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆทีม มีทีมวิเคราะห์ข้อมูลเป็นมันสมองลับอยู่ค่ะ และถ้าเกิดเราพูดถึงข้อมูลที่เปลี่ยนทีมได้ ไม่มีใครโดดเด่นไปกว่าคุณเอียนเกรแฮมแน่นอน ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือนักฟิสิกส์ระดับด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ค่ะ ที่นำทีมวิเคราะห์ข้อมูลของลิเวอร์พูลเปลี่ยนจากสโมสรที่เกือบหลุดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปสู่แชมป์ยุโรปและพรีเมียร์ลีกค่ะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าพอมีข้อมูลเนี่ยอย่างน้อยมันก็อุ่นใจในเรื่องของความเป๊ะปังอลังเวอร์อยู่แล้ว แต่ทีนี้เป๊ะขนาดไหน Data ไม่ใช่เวทมนต์นะคะ เพราะบางดีลก็พลาด บางครั้งก็พลาดเพราะมนุษย์ไม่ฟังข้อมูล บางครั้งก็พลาดเพราะข้อมูลเองก็มีจุดที่ไปไม่ถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้พาไปดู ห้า ดีลที่กลายเป็นรอยแผลของคุณเอียนเกรแฮมพร้อมบทเรียนที่ไม่มีอยู่ในโมเดลใดๆ ก็มาเจอกันหน้างานนี่แหละค่ะ คนแรกคริสยองเบนเทเก้ยุ้ยเรียกพี่แกว่าบีทาเก้นนะคะ เคยโพสต์ถึงแกเอาไว้ ช่วงนั้นเนี่ยคือคริสยองเบนเทเก้ลงสนามไป สี่สิบสอง นัดนะคะทำไป สิบ ประตูให้กับลิเวอร์พูลแต่เบื้องหลังดีลเนี่ยมันน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะอะไรเบนเทเก้เนี่ยย้ายมาในยุคปลายของเบรนดอนโรเจอร์สก็คือ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสิบห้า ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเอียนเกรแฮมคัดค้านอย่างหนัก แล้วก็บอกว่าเบนเทเก้ไม่เข้ากับสไตล์ของทีม เอาข้อมูลไปแจกแจงเป็นเรื่องเป็นราวเลย แต่ว่าเบรนดอนโรเจอร์สเนี่ยก็ดื้อที่จะซื้อเพราะว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็โอ้โหจ่ายค่าฉีกสัญญาไป สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์จากแอสตันวิลล่าค่ะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนก็คือพอเบรนดอนโรเจอร์สเนี่ยถูกปลดไปในเดือนตุลาคมและการเข้ามาของกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปด้วยระบบ pressing และ speed ball ที่ทำให้ไม่เข้ากับการเล่นของคริสยองเบนเทเก้และเขาต้องหลุดจากระบบ โอเคอาจจะยิงได้บ้างในช่วงต้นนะคะ แต่พอไม่เข้ากับระบบจบฤดูกาลเดียวก็ถูกขายต่อให้กับคริสตัลพาเลสค่ะดีลที่สองค่ะมาริโอ บาโลเตลลี่ค่ะดีลนี้ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะคะ ลงสนาม ยี่สิบแปด นัดทำไป สี่ ประตู สี่ ประตูเชื่อหรือไม่ว่ายิงในลีกจริงๆ แค่ลูกเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าในยุคนั้นเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ว่าตอนนั้นกุนซือยังไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ หลักๆมาจาก Transfer Committee ค่ะ ซึ่งเขาก็จะทำงานร่วมกันกับฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน ข้อมูลของมาริโอ บาโลเตลลี่เนี่ย โอ้โห คุณเอียนเกรแฮมและทีมวิเคราะห์ก็โอเคไฟเขียวนะ พอดูแล้วเนี่ยนะคะ ดูจากลักษณะการเล่นแล้วน่าจะเข้ากันดี แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้น และมันอยู่เหนือข้อมูล และมันส่งผลต่อฟอร์มการเล่น มันคือปัญหาเรื่องพฤติกรรมค่ะ ถึงขนาดที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใส่เงื่อนไขพฤติกรรมในสัญญานะคะ ว่าถ้าไม่ถูกไล่ออกจากสนามเกิน สาม ครั้งต่อปี คุณจะได้โบนัส หนึ่ง ล้านปอนด์ถึงขั้นนั้นเลยค่ะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมไม่ช่วยเกมรับ แล้วก็โพสต์เหยียดเชื้อชาติจนถูกแบนนะคะ ก็เอาง่ายๆเลยดีลนี้น่าเสียดายพฤติกรรมพังแผนทั้งหมด คือมีข้อมูลว่าใช่ แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากข้อมูลก็ถูกปล่อยออกไปหลังจบเพียงซีซั่นเดียวเท่านั้นดีลต่อมาอือหือดีลนี้จริงๆเป็นดีลที่ยุ้ยชอบมากนะคะ แล้วจำได้ว่าคุณเอียนเกรแฮมเนี่ยเขาให้ความเชื่อมั่นมากๆ ว่าคนนี้จะเป็นดีลประวัติศาสตร์ที่โอ้โหพลิกโฉมหน้าของสโมสรที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับสโมสร ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์ทีมอื่นเหรอหึเซอร์ไพรส์กันเองใครจะไปคิดไม่ได้บอกไม่ได้ brief มาเป็นผอ.โรงพยาบาลเฉยเลยทั้งทั้งที่ข้อมูลทุกอย่างไฟเขียวหมดเลยค่ะ แต่ผลงานมันน่าเสียดายนะคะ พอดูแล้วลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดทำไป สิบเอ็ด ประตู ข้อมูลบอกเลยเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆ การพาบอล press ครองบอล การยิงจากแถวสองค่ะ นั่นจึงทำให้เขามีความเชื่อมั่นมากๆ และลิเวอร์พูลยอมเซ็นสัญญาล่วงหน้า หนึ่ง ปี แต่ปรากฏว่าพอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้น เจ็บมากถึง สิบเจ็ด ครั้งในรอบ ห้า ปีค่ะ ถ้าจำกันได้เหมือนจะมีแบบหลายๆเพจเคยทำเอาไว้ด้วยซ้ำว่าเจ็บจนไม่เหลือที่ให้เจ็บแล้ว และพลาดการลงสนามรวมแล้วกว่า ห้าสิบ นัดค่ะ และบาดเจ็บบางทีจากพฤติกรรมที่เอ๊ะมันก็งงเหมือนกันนะ เดินแล้วเจ็บ เจ็บจากเตะพื้น เจ็บคอจากแอร์เครื่องบินอะไรก็ว่าไป แต่สิ่งที่มันน่าเสียดายคือฟอร์มดีเป็นช่วงๆ แต่มันไม่เคยต่อเนื่อง โอเค ชอบท่าดีใจเขานะคะ มันเป็นมีมได้ดีเวลาที่ยิงได้อะหนึ่งในซีนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจำได้ก็คือการทำประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์นั่นเองค่ะ แต่นี่แหละนอกจากพฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่ Data ไปไม่ถึงความฟิตก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Data ไปไม่ถึงเหมือนกันค่ะ แล้วมันวัดได้ยากกว่าความสามารถต่างๆที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาอีกนะคะ คนต่อมาซาดิโอมาเน่ค่ะ มาเน่ลงสนาม สองร้อยหกสิบเก้า นัดยิงประตูไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตู หลายคนบอกเอ้าก็ไม่ได้พลาดอะไรนี่แก ก็ก็ถูกแล้วนี่ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร แต่เชื่อหรือไม่ว่าจริงๆ ซาดิโอมาเน่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเร็วกว่าตอนปี สองพันสิบหก ค่ะ ตั้งแต่ตอนอยู่ซาวส์บวกแล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่าทีมงานหลังบ้านของคุณเอียนเกรแฮมทำมาแล้วบอกว่าข้อมูลดูแล้วมันแบบไม่มีอะไรปรากฏเลยอ่ะ ไม่ได้โดดเด่นมากนัก สุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อซาดิโอมาเน่ค่ะ ตอนนั้นก็เซาท์แฮมป์ตันคว้าตัวไป สุดท้ายโชว์ฟอร์มระเบิดได้จริงๆ และลิเวอร์พูลก็ต้องซื้อกลับมาในราคาที่แพงกว่าเดิมค่ะ ก็กลายเป็นตำนานยิงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ครบทุกใบ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อมูลเนี่ยผิดพลาดแต่มนุษย์ดันมองขาดอย่างดีนะซื้อกลับมาทันในสำหรับซาดิโอมาเน่นะคะ ขณะที่ดีลหนึ่งดีลนี้ยุจำได้มันเป็นข่าวบางๆมานะคะ เป็นดีลที่เคยมีข่าวแต่ปรากฏว่ามันไม่เกิดค่ะเดียโก้คอสตาค่ะเดียโก้คอสตาเนี่ยมันมีข้อมูลของคุณเอียนเกรแฮมที่ชี้ว่าเฮ้ยจริงๆเขาเหมาะกับระบบของทีมแบบเป๊ะๆเลย แต่เนื่องจากว่าทีมบอร์ดบริหารตัดสินใจช้านะคะ และเดียโก้คอสตาเลือกตัดสินใจต่อสัญญากับแอตเลติโกมาดริดค่ะ ปีถัดมาย้ายมาอยู่เชลซีกลายเป็นว่ายิงเกิน ยี่สิบ ประตูต่อปีแล้วพาทีมเชลซีคว้าแชมป์สองสมัย ถึงขนาดที่คุณเอียนเกรแฮมให้สัมภาษณ์เอาไว้เองว่า นี่คือความเสียใจที่สุดในชีวิตของผมตอนอยู่ที่ลิเวอร์พูลค่ะ แต่โอเค เราก็ต้องย้ำกันก่อนว่าไม่ใช่ทุกดีลที่จะพังเนาะก็ต้องย้อนไปถึงดีลเรื่องของความสำเร็จดีลที่แบบเป๊ะปังอลังเวอร์ เพราะจริงๆจะว่าไปอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยลดความผิดพลาดของสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากกว่าเราจะเอา inner ความรู้สึกหรือความชอบอย่างเดียวถูกไหมคะอาดีลเปลี่ยนอนาคตของสโมสรโมฮัมเหม็ดซาลาห์ข้อมูลนี่บอกเลยยิงเกิน ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาลถึงแม้ว่าจะมีบางคนในทีมที่ยังดูมีความสงสัยแต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงเฟอร์จิลฟานไดค่ะทีมรอไม่ซื้อใครอื่นมุ่งเป้าตรงมาตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าจะขาดเซนเตอร์เพราะข้อมูลบอกว่าต้องเป็นเขาเอาจริงๆเอาดีๆตอนนั้นพวกเราก็คิดว่าแพงเหมือนกันแหละตอนชูเสื้อในวันคริสต์มาสน่ะเราก็แบบเอ๊ะมันแพงเกินไปนะตอนนี้ไม่แพงแล้วจ้าดีมากเลยจ้าและแอนดรูว์โรเบิร์ตสันค่ะแบ็กซ้าย no name จากทีมตกชั้นซื้อมาจากเฮาซิตี้แปดล้านปอนด์หลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะรอดไหมเอาแต่ก็ต้องยอมรับด้วยชุดข้อมูลที่เรามีอ่ะแต่ตอนนั้นน่ะราคาแปดล้านปอนด์เป็นสิ่งที่เราให้อภัยได้เพราะซื้อมาราคาถูกขายไปก็ไม่น่าเสียดายแต่สุดท้ายร็อบโบก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่สร้างประวัติศาสตร์ได้คือเป็นดีลที่แฟนบอลอีหยังวะเหมือนกันนะคะแต่เนื่องมาจากว่าข้อมูลการเล่นลูกตั้งเตะแล้วเกมรับที่เหนือกว่าใครในแชมเปี้ยนชิพตอนนั้นก็เลยทำให้ร็อบโบได้มาอยู่กับเราแล้วก็เป็นหนึ่งในโฉมหน้าประวัติศาสตร์ค่ะเพราะฉะนั้นโอเคสถิติมันวัดจากการ press ได้มันวัดจากการจ่ายบอลได้ค่ะแต่มันวัดความเป็นผู้นำไม่ได้นะคะหนึ่งในนั้นคือจอร์แดน แฮนเดอร์สันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่มีสถิติที่โดดเด่นอะไรเลยค่ะแต่กลายเป็นผู้นำที่ยกถ้วยในทุกรายการเพราะเขาคือคนที่ช่วยยกระดับเพื่อนในทีมขึ้นตามไม่ใช่แค่ยกบอลไปข้างหน้าเคยมีประเด็นดราม่าอยู่เหมือนกันสำหรับจอร์แดน แฮนเดอร์สันตอนที่เขาย้ายไปอยู่ซาอุดิอาระเบียใหม่ๆแต่ปรากฏว่าแกเรธ เซาเกตยังคงไว้วางใจเขาติดทีมชาติอังกฤษจนหลายคนบอกว่าเอามาติดทีมชาติอังกฤษทำไมเนี่ยหมดสภาพไปแล้วแต่ก็เห็นได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆในห้องแต่งตัวแล้วตอนนั้นทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตเนี่ยใช้ขุมกำลังเป็นผู้เล่นพลังหนุ่มทั้งหมดต้องมีคนที่ให้ได้ทั้งกำลังใจเป็นตัวอย่างที่ดีมีทัศนคติที่ดีแล้วช่วยรวบรวมเด็กๆเข้าไว้ด้วยกันค่ะจุดบางจุดที่โค้ชไปไม่ถึงแต่จอร์แดน แฮนเดอร์สันสามารถทำได้โค้ชเขามองเห็นอะไรที่มากกว่าพวกเราที่จะมองเห็นกันนะคะแค่เกมในสนามเท่านั้นค่ะวันนี้ข้อมูลมันไปได้ไกลมากจริงๆค่ะค่า เอ็กซ์ จี ใช่ไหมที่พูดนำเสนอบ่อยๆ expected goal progressive pass หรือว่า pressure success rate นะคะแต่เราต้องเน้นย้ำนะคะทุกคนว่า data มันคือแผนที่มันไม่ใช่การเดินทางจริงมันเหมือนกับเวลาคุณใช้ จี พี เอส ในการเดินทางบางที จี พี เอส พาเราไปฮะนี่มันเป็นทางจริงไหมเนี่ยนี่พาไปลงคลองอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายเราต้องใช้มันด้วยการที่มีความรู้ต่างๆมาประกอบอยู่ด้วยในระดับหนึ่งค่ะชวนทุกคนมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วสำหรับยุ้ยนะคะฟุตบอลมันยังคงเป็นเกมของมนุษย์อยู่ดีค่ะโอเคข้อมูลมันช่วยลดความเสี่ยงแต่ก็ไม่ได้มีใครจะเคยรับประกันความสำเร็จถูกไหมคะแล้วบางทีความผิดพลาดเหล่านี้นี่แหละคือทำให้ฟุตบอลยังคงน่าติดตามแล้วมีชีวิต มากกว่าแค่ชุดข้อมูลตัวเลขค่ะ ภูมิใจจังกล้าพูดเหมือนกัน Original Content จากยุ้ยเองนะคะ เพราะว่าด้วยความสงสัยค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะจะเก่งกาจไปซะทุกอย่างเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องมีอะไรที่ผิดพลาดกันบ้าง แต่สุดท้ายความผิดพลาดต่างๆ มันก็นำมาสู่การเรียนรู้ชีวิตคนเราก็คงจะเหมือนกันค่ะ